ออกระชายดำ
สวัสดีครับ
จ้าได้ยินชัดเจนบ่
เอ่อซานโยโอ้ยมัวแต่อันติวเข้มกับมวยแชมป์โลกอยู่ก็เลยเอ่อให้เลขซ่ามัวแต่คำนวณมวยอยู่
ค่ะ มวยแชมป์โลกเอาบ่เป็นหยังดอกมาซาดีกว่าไม่มาเนาะเฮามาซาเฮาก็ตามต่อเพิ่งวันที่ยี่สิบแปดนึงดอก
ครับมัวแต่มัวแต่คำนวณเอ่อมวยอยู่ <laughs> มวยแชมป์
จ้าเอามักไผมักมันเนาะมักทั้งนั้นบ่เป็นหยังเอาสู่ต่อเฮาตัวเลขเฮางวดนี้เป็นจังใดสู่เขาคือเก่าเด้อ
งวดนี้บอกกับเอ่องวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน
จ้า
สองห้าแปด
ค่ะ
วิ่งเจ็ดรองสอง
เนี่ยนี่วิ่งบนเนาะ
ครับครับวิ่งบน
วิ่งเจ็ดรองสองจ้ะ
เจ็ดรอง ครับเอ่อเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
ครับห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ครับหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
ครับก็เน้นไปที่เจ็ดเก้าสอง
เน้นไปที่เจ็ดเก้าสองจ้ะ
ตัวตัวร้องห้าเจ็ดเก้า
ลองไว้ห้าเจ็ดเก้าเด้อ
ครับว่าไอ้ตัวเพื่อไว้คือหนึ่งศูนย์ห้า
จ้าให้ตัดเลน
ครับครับตัดเอาก็คืออันจะมักไอ้หางใดก็ตัดหางนั่นแหละเพราะว่าแต่หางผมผมมักหางแรก
อืมคือเก้าสองสองเก้าจั่งซี้บ่ค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดประมาณนี้แม่นบ่
ครับ เอ่อ ครับครับ
อืมจ้ะคือเน้นๆหางเดียวเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าสองเนาะ
ครับไอ้ตัวเพื่อคันมักก็ตัดเอาคันบ่มักก็บ่ต้องสปอยมันตัวเพื่อ
จ้ะ ค่ะ
ศูนย์ห้า
อืมจ้ะก็แค่นี้บ่หลายหางดอกสามตัวสะสามหางเนาะ
ครับวันนี้เลขล่างบ่เลขล่างก็อันวิ่งหกรองเจ็ด
จ้ะ วิ่งหกรองเจ็ดจ้ะ
ครับหกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับสองเจ็ดไอ้สองหกสองเจ็ด
สองหกสองเจ็ด
ครับแล้วก็เพื่อไว้อีกหางหนึ่งหกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
ตัวตัวเด่นก็คือสองเจ็ด
เน้นไปที่สองเจ็ดจ้ะ
สองเจ็ด ครับ
เม็ดเดียวบ่ค่ะ
สองสองเจ็ดก็หกเจ็ด
สองเจ็ดกับหกเจ็ดตัวเน้นจ้ะ
ครับตัวเพื่อไว้กับเบียนหกหนึ่งหกศูนย์
จ้ะ
กับไอ้
สองหก
สองหกสองเอ่อสองหกอะไรนะนี่เพื่อ
จ้ะ
ครับ
แต่เน้นๆก็คือสองหาง
ตัว ตัวเน้นก็คือสองเจ็ดกับหกเจ็ด
จ้ะ จ้ะอืมโอ้เลขก็เน้นๆให้เด้อค่ะแยกบนแยกล่างเนาะ
ครับข้างล่างก็สีประมาณหาหางอะล่างสีหลายได้หน่อยหนึง
อืม จ้าแต่ว่าเลขวิ่ง
ครับแต่ก็
ถ้าผู้ใดมักจัดโลด
แต่ ครับแต่ตัวเน้นมีแค่สองหางแค่นั้นน่ะ ตัวเน้นก็
อืมงวดก่อนให้เลขล่างเนาะสี่สองออกสามสองเนาะโอ้ยเนาะเงืดไหล
กับเบอร์เขาว่าถึกว่ากับต่อกันเลยล่ะสองงวดก็
แต่ว่าเขา
สามงวดล่ะ
เขาเลข
พอเขาเลยขนาด
เขาแต่เลขแลนเนาะ
ครับ
งวดว่างหันให้เลขแลนสี่รองสอง ให้สี่สองออกสามสองเลขล่างโอ้เสียดายคัก
ครับ
ว่าเป็นหยังดอกสู่ต่อสู่ต่อมันออกเลขดังคักโพด
โอ้ ครับต้องขอโทษโอ้ย เอฟ ซี หลายๆเด้อ งวดสามสามงวดผ่านมานะขอโทษหลายๆมันบ่เข้าเฮ็ดจังได
อืม อืมแต่ว่าเขากับเลขแลนเขาอยู่
แล้ว ครับครับ
เฮงปังๆเด้องวดนี้สุดท้ายนี่ คือสิบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วเนาะเฮาเนาะ
ครับครับ ครับ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขอกระชายดำให้ฟังเด้อพี่น้องจ้ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดวิ่งบนฟันไปที่สองเออไปที่เจ็ดรองสอง สามตัวเจ็ดเก้าสองห้าเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ห้า สามตัวนี่เพิ่นให้เน้นเจ็ดเก้าสองเด้อค่ะตัวรองคือห้าเจ็ดเก้า ค่ะ ให้ตัดเหรียญภายในสามตัวเม็ดเดียวคือเก้าสอง เก้าเจ็ดและสองเจ็ดอันนี้ชุดบนจ้า สำหรับชุดล่างเนาะค่ะชุดล่างวิ่งหกรองเจ็ด จับคู่ให้ศูนย์หก หกหนึ่ง สองหก สองเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด กันตัวกันตัวรองเนาะค่ะ กะตัวที่เน้นๆก็คือสองเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดกันไว้รองไว้คือหกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็สองหกแค่นั้น ผู้ใดสงสัยก็ตามเบอร์โทรจ้าออกกระชายดำศูนย์ หก สาม หก ห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์จ้ะ เอาค่ะบนล่างแยกให้เนาะจ้ะงวดที่แล้วเดี๋ยวให้เบิ่งเปรียบเทียบงวดที่แล้วหลุดจ้ะเขาตะเลขวิ่ง เลขวิ่งกับเขาไปที่สองล่างเนาะให้สี่สองออกสามสองพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดค่ะเลขคือจังออกขี้ให้แต่สามสองงวดว่างั้นสองสามก็ยังว่าสิคืออยู่เด้ค่ะออกสามสองเนาะเอาว่าเป็นหยังค่ะสู่ต่อเนาะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดค่ะก็พิจารณาเบิ่งแต่เลขวิ่งเพิ่นก็ผู้ใดมักก็จัดจ้ะเลขจับคู่คือกันค่ะแต่ว่าเก้าสองสองเก้านี่ดังผดผู้บักโมบักเขียบ มันสิซื้อได้บ่ คิดว่าซื้อบ่ได้ดอก เอฟ ซี จ้า แต่ว่าส่วนมากว่างั้นก็หกสามสามหกดังคักดังแน่ก็ออกเด้อค่ะ เอาค่ะ กะบ่ฮู้ไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ จ้ะแนวทางเด้อค่ะ เอาให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ค่ะ หกหนึ่งนี่ไปตรงกับเลขเอ่อ ทางอัน วี ไอ พี คือว่าเลขอันนี้ล่ะค่ะ เลข วี ไอ พี บ่หกหนึ่งนี่จ้ะเพิ่นให้หกหนึ่งกับเก้าหนึ่ง วี ไอ พี แม่ใบบุญแม่จ้ะ แต่ว่าหลายเสียหลายอาจารย์เด้อค่ะอ่า เลขดังกระแสมาแฮงดังคักก็คือเก้าสองสองเก้า จ้ะเดี๋ยวสิไปหาจับเบิ่งอยู่ว่าเซียนใดแน่เพิ่น มีเลขดังเลขตามกระแส เพราะว่าตามแผงฉลากกินแบ่งไม่มีแล้วจ้ะ ดังโพดโพบกหมูบักเขียบ เอากะตามนั่นจ้ะเรียนให้มีสติเด้อเงินทองหายากพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกลัวสิหาได้แต่ละบาทสองบาท จ้ะกันบ่ถึกมากันนักอยู่ค่ะ เอาคลิปนี้มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำค่ะ พอกันคลิปหน้าค่ะไลค์เสียหลายจานยังบ่ตามนะคะผู้ใดฟันเด็ดฟันดีฟันดังก็อย่าลืมเด้อเมนแต่คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนกำนำกันน้ำจ้ะเอาคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง